สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่ลูกบ้านนาเด้อค่ะวันนี้แม่ลูกบ้านนาจ้า ชวนเพื่อนๆมาเที่ยวงานสงกรานต์อยู่ที่เอ่อฝายหนองหวายเด้อจ้า ด้านบนจะเป็นสะพานสองชั้นเด้อค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆมองเห็นไหม นักท่องเที่ยวเริ่มมาแล้วเด้อค่ะเริ่มมาแล้วเด้อจ้า เริ่มมาแล้วด้านบนจะเป็นสะพานสองชั้นเนาะค่ะเพื่อนๆเห็นไหม นู่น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 สะพานลำน้ำพองค่ะ สะพานสองชั้นเด้อจ้า อันนี้คือสะพานด้านบน และสะพานด้านล่างเพื่อนๆเห็นบ่ค่ะ ด้านบนจะเป็นรถใหญ่ด้านล่างจะเป็นมอไซค์รถเล็กนะคะเพื่อน นี่ค่ะสายน้ำแห่งวันที่สิบสามลำน้ำพองค่ะลำน้ำพองไปจ้าเพื่อน เราไปดูกันว่ามีอะไรขายบ้างเลยค่ะไปค่ะไปค่ะไปค่ะ สวัสดีวันสงกรานต์จ้าสวัสดีวันสงกรานต์ สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะเพื่อนๆไปเราไปดูว่ามีอะไรขายบ้างจ้า ด้านขวาโอ้ยกาแฟสดจ้าเพื่อนๆกาแฟสดกาแฟสด กาแฟสดกาแฟสดค่ะ นักท่องเที่ยวเริ่มเยอะแล้วด้วยจ้าเพื่อนๆกาแฟสดค่ะกาแฟสดก็มี ร้านขายเสื้อผ้าโอ้ย เสื้อผ้าเยอะๆได้จ้าเพื่อนๆ เสื้อผ้าจ้าเสื้อผ้าเสื้อผ้าเยอะแยะเลย โอ้สวยสวยสวย โอ้ตัวละร้อยสวยงามสวยมากค่ะสวย สวยมากจ้า จ้า ของเด็กก็มีเนาะค่ะ ร้อยทุกตัวเลยดีจ้าไหมค่ะสวยมากสวยมาก ขอรีวิวให้หน่อยนะ จะรีวิวให้นะผู้ติดตามเยอะมากเลย พิกัดเอ่อฝายหนองหวายเนาะจ้า ฝายหนองหวายลำน้ำพองของเด็กก็มีเพื่อนๆเบิ้งเพื่อนๆจ้า ของเด็กในชุดเท่าใดไหมค่ะ ร้อยหนึ่งของผู้ใหญ่ก็ร้อยเนาะ สวยมากเพื่อนๆขายตลอดสงกรานต์นะจ้าร้านอะไรเอ่ยไม่มีร้าน <laughs> แต่ว่ามาเลย จ้าจ้าจ้ามาเด้อจ้ามาอุดหนุนเด้อ ไปเที่ยวแต่ในเมืองหลายมาเที่ยวน้ำพองเด้อ ต่อไปหมวกค่ะหมวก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 สวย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 หมวกสวยสวยจ้า หมวกสวยสวยหมวกสวยสวยจ้าเพื่อนๆหมวกสวยสวย หมวกสวยสวยจ้า หมวกสวยสวยจ้า ใบเท่าใดจ้าพ่อค่ะ
นะครับมีหลายราคาครับอันนี้ร้อยสี่สิบบาทครับ
อ๋อร้อยสี่สิบก็จังกันเนาะ
ครับผม
สวยสวยสวยพิกัดหน้าฝายหนองหวายเนาะค่ะพ่อค่ะ ฝายหนองหวายจ้านี่นี่พ่อค้าโอ้ขายทุกอย่างแว่นก็มีบู๊แว่นสีแดงไหม ป๊าด
ลองได้นะครับลองได้ครับ
แว่นแว่นแว่น หมวกก็สวยจ้าเพื่อนๆหมวกก็มีนะค่ะหมวกก็มี หมวกก็มีมีแต่ใบสวยๆหมวกก็มี หมวกก็มีหมวกเด็กก็มีจ้าหมวกเด็กก็มีโอ้ยหมวกเด็กน่ารักมาก เริ่มงานวันแรกแล้วจ้าไปค่ะเพื่อนๆไปไปไป
ได้เงินแน่
ขนมนมเนย ขนมนมเนย ด้านนี้ ด้านนี้ก็หมวก ด้านนี้ก็หมวกค่ะ มีแต่ใบสวยๆ ใบสวยๆจ้า ใบสวยๆ หมวกก็มีแว่นก็มีเหมือนกันเลย หมวกก็มีแว่นก็มี พัดก็มี <laughs> แว่นก็มีจ้ะเพื่อนๆแว่นก็มีสวยๆเลยจ้ะแว่นก็มี
โอ้ถามว่าอยู่นี่มันมีบ่มันมีอยู่
โอเคแว่นก็มีค่ะ แว่นก็มีแว่นก็มีสวยๆสวยๆสวยๆหมวกก็มีจ้าเพื่อนๆหมวกก็มีจ้าเพื่อน